สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเช้าวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับผมต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับทุกท่านครับวันนี้นะครับน้ำหนักและเนื้อตัว ศึกเจ้ามวยไทยนะครับศึกเจ้ามวยไทย มีกันทั้งหมดสี่คู่นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเจ้าคม พี เค นะครับคม พี เค จะชกในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับจะพบกับ เดชฤทธิ์สอดำรง เดชฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับเจ้าคมมาหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับก็ลดสบายๆนะครับเนื้อตัวมาดีนะครับ ส่วนเจ้าเดชฤทธิ์สอดำรงนะครับมา หนึ่งร้อยจุดแปด นะครับลดไป ศูนย์จุดแปด ลดสบายๆนะครับเนื้อตัวดีทั้งคู่ครับเจ้าคมก็เป็นมวยอาวุธหนักนะครับเตะขาต่อยหมัด ได้เก่าได้กระดูกนะครับคม พี เค ตัวนี้ จังหวะเตะหนักต่อยแรงครับฟอร์มสดมากๆครับสามฟอร์มหลังยังแพ้ใครไม่เป็นนะครับ เจ้าคมนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกส่วนเจ้า เดชฤทธิ์ สอเดชดำรงนะครับก็เคย เห็นน้องชกประมาณไฟสองไฟนะครับก็จังหวะฝีมือดีวงนอกได้วงในก็ดีครับวันนี้ได้ใหญ่นะครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่คม สิบเอ็ดแปด คู่นี้ผมชอบไปที่คม พี เค นะครับลุ้นหมัดลุ้นแข้งนะครับหมัดหนักต่อยแรงเตะขาต่อยหมัดหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมนะครับคม พี เค นะครับ สิบเอ็ดแปด นะครับพิเศษเลยครับสามดาวคม พี เค นะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยครับ คู่ที่สองนะครับโจโฉบูมเด็กเซียนนะครับพิกัดหนึ่งร้อย สี่ปอนด์จะพบกับเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับ โจโฉก็ดีวันดีคืนนะครับมาอยู่กับบูมเด็กเซียนจากมวยเข่าในล้วนๆก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะขวาต่อยขวานะครับฝีมือ รวดเร็วนะครับ ส่วนมากจะเป็นตั้งรับจับทางมากกว่านะครับเมื่อก่อนเป็นมวยเข่าในเดิน บี้เดินติดนะครับหลังๆมาก็กลายเป็นมวยฝีมือนะครับไปอยู่ค่ายยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ เจ้าโจโฉบูมเด็กเซียนนะครับมา หนึ่งร้อยสามจุดสี่ ขาดไป ศูนย์จุดหก ส่วนเจ้าเพชรโกยศก็เป็นมวยเก่าเก่าเกมนะครับอายุ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ มา หนึ่งร้อยสี่จุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เพชรโกยศก็รุ่มรุ่มดอนดอน ช่วงหลังสดมากๆครับมาพลาดท่าแพ้เจ้า ลาวสตาร์นะครับแล้วก็ ฟอร์มก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ช่วงก่อนนัวหน้าโน้นครับสดมากๆ สี่ห้า ฟอร์มหลังชนะติดต่อกันเลยนะครับวันนี้ได้เกาได้กระดูกครับเพชรโกยศแบงค์ยูโร ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่โจโฉ สิบเอ็ดแปด สิบเอ็ดแปดห้าสาม ผมชอบไปที่เพชรโกยศนะครับวันนี้ได้ใหญ่ได้กระดูกครับเก๋าเกม ฝีมือต่อฝีมือครับเพชรโกยศเอาตัวรอดได้ครับรองไปที่เพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับ คู่เอกนะครับเสือภูมิตีน้อยขชินนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยแปดปอนด์จะพบกับเพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ครับ สดด้วยกันทั้งคู่นะครับเสือภูมิก็ สามสี่ ฟอร์มหลังก็สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ส่วนเจ้าเพชรตวนเป๋ก็สามฟอร์มหลังก็ยังแพ้ใครไม่เป็นครับเตะขาต่อยหมัด เสือภูมิก็เป็นมวยจังหวะฝีมือดีวงนอกพอใช้ได้วงในนี่ตีตัวเดียวนะครับเจ้าเสือภูมิ ยี่สิบ ฟอร์มหลังนะครับแพ้ครั้งเดียวนะครับเจ้าเสือภูมิก็คือแพ้เจ้า ซ้ายเมืองเลยนะครับซ้ายเมืองเลยสองนะครับ ส่วนเจ้าเพชรตวนเปก็มีแพ้บ้างชนะบ้างแต่เป็นมวยไฟเตอร์ครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดเป็นมวยที่ ไม่สน อาวุธคู่ต่อสู้จะมาแบบไหนแต่ผมจะเดินหน้าท้าแรกอย่างเดียวนะครับเพชรตวนเปเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกครับพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ดูได้เปรียบน้ำหนักครับแต่ ศิริระเป็นรองนะครับเพชรตวนเปร้อยแปดปอนด์ร้อยเจ็ดร้อยแปดชกอยู่ประจำนะครับส่วนเสือภูมิชกอยู่ที่ร้อยสอง ร้อยสามประมาณนี้นะครับ ล่าสุดเสือภูมิก็ต่อยไว้ที่ร้อยห้าเพิ่งขยับเวทขึ้นมาร้อยห้านะครับ คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่สองหนึ่งเสือภูมินะครับ ผมยังชอบไปที่มวยสดมวยรุ่นน้องมวยฟอร์มสดอย่างเจ้าเสือภูมิได้ใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเสือภูมิ ไม่เคยแพ้น็อกใครด้วยครับ ฟอร์มหลังๆของเจ้าเสือภูมิไม่เคยแพ้น็อกนะครับ วันนี้กินไปปลายนะครับต้นๆ เพชรตวนเปหนักแรงกว่าแต่ไปปลายนะครับเสือภูมิตีอยู่ครับชอบไปที่เสือภูมินะครับสองหนึ่ง ก็ยังดูแพงอยู่นะครับแต่เราไป ดูเล่นนะครับดูเล่นแต่ยังชอบไปที่เสือภูมินะครับกินไปปลายแน่นอนครับชนะแน่นอนแต่ จะเบียดไหมอันนี้อีกเรื่องนะครับแต่ผมมองว่าเสือภูมิชนะแน่นอนครับแชมป์เส้นนี้เป็นของเสือภูมินะครับ คู่ที่สี่นะครับเป็นมวยยกมาแทนทั้งคู่นะครับ เป็นเจ้าฟีโน่พบกับ โอ ที เจ้าฟีโน่โชเกตวินานะครับพบกับ โอ ที เกียรติธงฤทธิ์นะครับ โอโอเจ้า โอ ที ค่ายพี่ดอนนะครับค่ายพี่ดอนสุราษฎร์นะครับไม่ใช่เกียรติธงฤทธิ์ผมพูดผิด เจ้า โอ ที นะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ฟีโน่มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ เจ้า โอ ที มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์ไม่ออกนะครับน่าจะเป็นมวยแทนก็เลยยังไม่ออกนะครับณเวลานี้ตลาดหลักทรัพย์ยังไม่ออกคู่นี้ผมยังชอบไปที่ความเก่าของเจ้าฟีโน่นะครับถ้ามาสู้นะครับถ้ามาสู้ สู้ได้ครับเพราะว่าการผ่านมวยดูดีกว่านะครับ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยประจำวันอาทิตย์ที่บัตรประจำวันเสาร์ที่สิบห้ามีนาคมสองห้าหกแปดนะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่คม พี เค นะครับ สามดาวไปเลยครับตัวเดียวกลับบ้านนะครับ คู่ที่สองชอบไปที่มวยรองยังเจ้าเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับ คู่ที่สามนะครับชอบไปที่เสือภูมิตีน้อยขชินนะครับ แล้วก็ปิดท้ายรายการนะครับคู่ที่สี่ถ้ามาสู้นะครับชอบเจ้าฟีโน่นะครับกระดูกประสบการณ์ความเก๋า ดูดีกว่าทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ว่า มาสู้ขนาดไหนนะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันนะครับไปเจอกันอีกทีก็หลังช่าง ศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ศึก เอส เค เอส นะครับฝากด้วยครับชอบไปที่สเตฟานแล้วก็สิทธิศักดิ์ สองตัวนะครับชอบคู่รองสเตฟานคู่เอกชอบไปที่สิทธิศักดิ์นะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับก็สวัสดีครับ